สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้นะครับง่ายๆ Channel นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทล่าสุดนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่ถือสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับถ้าใครนะครับที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และยังไม่ได้ยืนยันตัวตน KYC นะครับ ต้องรีบดำเนินการยืนยันตัวตนด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับท่านจะเสียสิทธิ์รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ สำหรับวิธีการตรวจสอบนะครับสถานะการยืนยันตัวตนของเรานะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ .mof.go.th นะครับหรือจะค้นหาใน Google ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มนะครับ ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิดของเราให้ถูกต้องนะครับ แล้วกดคำว่าตรวจสอบข้อมูลนะครับ ถ้าของใครนะครับขึ้นคำว่าผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติแล้ว แล้วก็ขึ้นคำว่าผลการยืนยันตัวตน e-kyc เป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปยืนยันตัวตนนะครับ แต่ถ้าของใครนะครับขึ้นคำว่ายืนยันตัวตนเป็นสีเทาๆนะครับ อันนี้แปลว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตน e-kyc นะครับ ให้เราไปทำการยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วยนะครับ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปลี่ยนมาใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับ อย่าลืมไปยืนยันตัวตน KYC นะครับ เพื่อสิทธิ์ในการรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทก่อนใครนะครับ ในวันที่ 20 กันยายน 67 นี้นะครับ สวัสดีครับ